สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเที่ยงนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในวันที่บรรยากาศ ดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เนาะ แดดนิดหน่อย แต่ว่าลมแรงนะคะ ก็เป็นช่วงที่ดีนะคะ ในการที่จะออกมาดูที่ดินค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของ ปัญหาใดบ้างนะคะ หากเราจะต้องการที่จะสร้างบ้านเองนะคะ ก็ ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีลูกค้าหลายๆคนนะคะ ที่ อยากจะ ได้ประสบการณ์ในการสร้างบ้านเองเนาะ ก็เริ่มตั้งแต่การหาที่ดิน อุ้ย ขอโทษทีนะคะ เริ่มจากการหาที่ดินเนาะ แล้วก็เริ่มหาที่ดินหาแบบบ้าน หาทำเล หาช่างต่างๆนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่า มีส่วนไหนบ้างที่ลูกค้าจะต้องเจอในกรณีที่จะต้องสร้างบ้านเองนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็จะเป็นปัญหาที่แบบว่า แต่ละคนอาจจะเจอมากเจอน้อยไม่เหมือนกันเนาะ คำว่าเจอมากเจอน้อยไม่เหมือนกัน หมายความว่า ในที่ดินที่เราหาแล้วก็ในบางทำเลอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้มีปัญหาที่พูดถึง หรือในบางทำเลมันอาจจะเป็นปัญหาที่มันมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยให้ฟังว่าปัญหาใดบ้างที่เราจะต้องเจอนะคะ จะต้องเจอแน่ๆเลย ก็คือในเรื่องอย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือ ในเรื่องของสาธารณูปโภคนะคะ สาธารณูปโภคในที่นี้เราก็จะหมายรวมไปถึงถนน หน้าแปลง ไฟฟ้า ประปา ท่อระบายน้ำนะคะ นี่คือสาธารณูปโภคพื้นฐานเนาะ ที่จะต้องมีในกรณีที่เราจะสร้างบ้านนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือมันจำเป็นสำหรับเรา เช่น เส้นทางที่จะเข้าไปในบ้านนี้มันจะเป็นเส้นถนนอะไร ถนนสาธารณะ ถนนสาธารณะแล้วมันมีคอนกรีตไหม หรือว่ามันเป็นถนนดิน หรือว่าเป็นถนนลูกรังอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อันแรกเนาะ อันที่สองคือน้ำประปา ไฟฟ้า ถึงแล้วหรือยัง แล้วก็ คำว่าถึงแล้วหรือยังหมายความว่าบางโซนบางพื้นที่อะค่ะ ก็จะยังเข้าไม่ถึง เนื่องจากว่าต้องรอการขยาย ต้องรอ อย่างเช่นถ้าสมมุติเราจะรอ ให้ทางเทศบาลหรืออบต.มาทำให้ นั่นหมายความว่าบางครั้งเขาก็จะรอก่อนว่าในเส้นทางนั้น หรือในซอยนั้นในพิกัดนั้นนะคะ มีบ้านเรือนประชาชนขึ้นมาแล้วกี่หลัง ถ้าเขาสร้างขึ้นมา ถ้าเขาทำขึ้นมาเนี่ยจะมีคนได้รับประโยชน์ใครบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันก็เลยทำให้ในบางครั้งถ้าเราไปเจอพื้นที่ที่มันยังไม่มีน้ำไม่มีไฟอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นที่จะขยายเขตเข้ามาหาเรานะคะ อย่างไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ ถ้าสมมุติจะรอให้การไฟฟ้ามาตั้งให้ นั่นหมายความว่าในบริเวณนั้นต้องเป็นชุมชน คำว่าชุมชนก็คือต้องมี 5-6 หลังขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถึงจะสามารถไปร้องขอได้เนาะ แต่ว่าถ้ากรณีที่เราเป็นโฉนดนะคะ หลังเดียวเราก็ไปขอได้เพียงแต่ว่า ค่าใช้จ่ายอะค่ะถ้าระยะมันเกินกว่าที่ทางการไฟฟ้าเขาจะรับผิดชอบให้ส่วนต่างเราก็ต้องจ่ายเองอย่างเงี้ยค่ะนี่คือเรื่องของสาธารณูปโภคนะคะซึ่งบางครั้งอะค่ะ ถ้าเราไม่ได้เผื่อค่าใช้จ่ายตรงนี้เอาไว้งบที่เราตั้งอะค่ะมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะในเรื่องของ สาธารณูปโภคเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่ตอนที่เราเลือกที่ดินเลยละค่ะอันดับปัญหาถัดมาคือการเลือกที่ดินนะคะบางครั้งนะคะ หรือหลายๆครั้งก็แล้วแต่เราไม่สามารถที่จะจำกัด ได้คำว่าจำกัดได้หมายความว่า สมมุติเราตั้งโจทย์นะคะว่าเราอยากได้50ตารางวาเท่ากับบ้านเดี่ยวหลังนึง50ตารางวามีถนนคอนกรีตมีน้ำมีไฟถึงเราอยากสร้างเองอย่างเงี้ยค่ะ ในเขตบ้านฉางมันก็จะมีข้อจำกัดนะคะเช่น50ตารางวา มันอาจจะไม่ได้มีคอนกรีตหรือถ้ามันมีคอนกรีตอยู่มันอาจจะอยู่มีคอนกรีตอยู่แต่น้ำไฟยังไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะหรือราคามันก็อาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะเพราะว่าในที่ดินเปล่าเนี่ยค่ะในพื้นที่บ้านฉางต้องเรียนตามตรงว่าบางครั้งสเปคของเราอะค่ะสเปคที่เรามี ตามสภาพความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้หรือมันอาจจะมีแต่มันอาจจะเกินงบ ที่เรามีอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันเราก็เลยจำเป็นจะต้องถ้ากรณีที่เราจะสร้างบ้านเองนะคะในเรื่องราคาในเรื่องขนาดของที่ดินนะคะเราควรจะต้องยืดหยุ่นนิดนึงเนาะสมมติเรามีงบอยู่ที่1ล้านเราอยากได้ที่ดิน100ตารางวาบางโซนมันอาจจะไม่ได้เลยอย่างเช่นโซนพลาเนี่ยค่ะ100ตารางวาในราคาที่1ล้านบางทีหาไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าหรือหาได้มันก็อาจจะเป็นแปลงอยู่ลึกอย่างเงี้ยค่ะลึกในที่นี้ก็คืออยู่ในซอยลึกอยู่ในท้ายซอยยังไม่มีน้ำยังไม่มีไฟ ยังคงเป็นถนนดินอยู่อย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดกรณีอย่างเงี้ยค่ะตัวเราเองซึ่งเป็นคนจะสร้างบ้านเราต้องมีความยืดหยุ่นให้กับตัวเราเองนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ยืดหยุ่นให้กับตัวเราเองอ่ะเราจะไม่มีทางที่จะสามารถที่จะสร้างได้เลยหรือหาที่ดินได้เลยตั้งแต่เริ่มต้นนะคะอันนี้หมายถึงในพื้นที่บ้านฉางนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือในพื้นที่บ้านฉางอะค่ะถ้าในราคาตารางวาละ 10,000 เนี่ยค่ะบางครั้งที่ดินขนาดเล็ก เราอาจจะหายากเนาะหายากจริงๆในฐานะที่เป็นคนหาที่ดินหรือในฐานะที่เป็นคนขายที่ดินด้วยอะค่ะก็คือเหมือนว่า สารตั้งต้นหรือ เนื้อที่เริ่มต้นนะคะมันราคามันก็ไปแรงแล้วและอีกอย่างหนึ่งถ้าจะ ได้ตารางวาละ 10,000 นั่นหมายความว่ามันจะต้องมีโจทย์อย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเช่น เขาต้องการจะโอนเลยหรือ เจ้าของที่ต้องการจะพร้อมโอนเลยถึงจะได้ราคานั้นหรืออีกมุมหนึ่งก็คือที่ดินแปลงนั้นมันอาจจะอยู่ต่ำเกินไปหรือมันอยู่สูงเกินไปหรือมันอยู่ลึกเกินไปอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันจะสามารถมันก็จะมาหักล้างกับราคาได้แต่ว่านั่นก็เลยเป็นเหตุให้คนไหนจะทำบ้านเองอะค่ะในเรื่องของสาธารณูปโภคกับการเลือกที่ดินนะคะตรงนี้เราจะต้องเจอแน่นอนปัญหาเช่นหาที่ดินไม่ได้เลยหายากมาก หรือหาไม่ยากแต่ไม่ได้ดั่งใจอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบการใช้เวลาในการหาที่ดินค่อนข้างเยอะพอเจอที่ดินที่ถูกใจแล้วอ้าวราคาไม่ได้ในที่นี้หมายความว่าราคามันแพงกว่างบประมาณที่เราตั้งอะค่ะมันก็จะทำให้เราอะก็ไม่สามารถได้เหมือนกันอย่างที่หนูหาที่ดินอยู่บ่อยๆนะคะน้อยมากเลยที่จะเจอตารางวาละต่ำกว่าหมื่นถ้าเป็นขนาด50ตารางวาหรือ100ตารางวาค่ะแทบจะไม่ได้แต่โอเคถ้าเป็นแปลงใหญ่ๆเช่น5ไร่10ไร่อะค่ะมันอาจจะยังมีอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ติดถนนหลักนะคะมันก็อยู่ในถนนรองเข้าไปแล้วก็จะต้องมีสาธารณูปโภคเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะปัญหาแรกของคนที่จะสร้างบ้านเองยังไงก็ต้องเจอคือ การหาที่ดินแล้วก็สาธารณูปโภคนะคะที่เราจะต้องทำใจไว้แล้วก็ทำใจให้ยอมรับแต่ทีเนี้ยมีวิธีหนึ่งที่จะแก้ไขได้ก็คือว่าถ้าเราเจอที่ดินที่ถูกใจแม้ว่ามันอาจจะมีข้อด้อยในเรื่องไฟฟ้าในเรื่องประปาค่ะถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าเราแบบว่ามีความจำเป็นที่จะต้องสร้างบ้านเร็วจริงๆหรือเราไม่สามารถจะรอไปได้เนี่ยก็ต้องแบบหยวนหยวนกับข้อกำหนดตรงนั้นเนาะหยวนเช่นว่าอย่างน้อยมันมีไฟฟ้าแล้ว น้ำประปาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดึงเข้ามาแต่ <laughs> ก่อนจะตัดสินใจก็ต้องดูด้วยนะคะต้องไปเช็คที่การประปาด้วยว่าพื้นที่บริเวณที่เราจะทำบ้านนั้นอ่ะมันห่างไกลจาก ท่อเมนประปาไหมหรือท่อหรือเสาไฟฟ้าหลักมันห่างแค่ไหนเราจะได้รู้ว่าค่าใช้จ่ายถ้าเกิดเราจะขยายเขตมาหาเราอะค่ะมันจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะคะจริงๆมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจริงๆค่ะเพราะถ้าเราสร้างบ้านเองเราต้องรู้เราจะต้องแบบ ยอมรับตรงนั้นนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าในบางพื้นที่มันยังไม่ถึงเนาะคำว่าไม่ถึงคือประปาไฟฟ้ามันยังไม่ถึงจริงๆเราก็อาจจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปซื้อที่ดินเปล่าในหมู่บ้านจัดสรรแน่นอนเขาทำไว้ให้เราหมดแล้วแต่ราคาที่ดินต่อตารางวามันก็จะแพงกว่าที่เราไปซื้อที่ดินดิบๆที่เรายังไม่ได้ปรับปรุงอะไรค่ะเพราะว่าในหมู่บ้านจัดสรรเขาก็จัดสรรมาให้เราแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นถนนสาธารณูปโภคต่างๆนะคะเขาจัดสรรมาให้เราเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเมื่อเขาจัดสรรมาให้เราแล้วเนี่ยราคามันก็จะต่างกับที่ดินที่ยังไม่ได้อยู่ในที่จัดสรรแล้วก็เป็นที่ดินดิบๆอะค่ะที่เราจะต้อง มาตกแต่งเองมาเพิ่มเติมเองเพื่อให้เราสามารถจะสร้างบ้านได้นะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของ ขั้นตอนแรกเลยที่เราจะต้องเจอนะคะอย่าง เรนูมีแปลงหนึ่ง50ตารางวาอยู่ที่พลาใช่ไหมคะอยู่ซอยสิริสุขอะค่ะแปลงนั้น50ตารางวาราคาที่ 690,000 เราก็มองว่าราคานี้คือราคาที่ ที่ดินไซส์เล็กสำหรับคนที่จะสร้างบ้านเองอะค่ะคือมันเป็นราคาที่ดินเปล่าๆเลยแต่ว่าโอเคอาจจะต้องไปถอนหญ้าอาจจะต้องไปถมนิดนึงเพราะเป็นที่ดินดิบที่เรายังไม่ได้ทำอะไรแต่มันจะมีข้อดีในตรงนั้นก็คือ มันติดถนนคอนกรีตติดถนนในซอยมีน้ำมีไฟเรียบร้อยน้ำกับไฟอยู่หน้าแปลงเลยค่ะต่อมิเตอร์เข้าในบ้านได้เลยแปลงนั้น 690,000 มีคนเข้าไปดูเยอะมากค่ะประมาณถ้าเทียบตั้งแต่ตอนประกาศมากระทั่งถึงตอนนี้เนี่ย ไม่ต่ำกว่า 40 ราย แต่ใน 40 รายยังไม่มีใครเลือก เหตุผลที่ไม่มีใครเลือก 1 บางท่านบอกว่าอยู่ลึก 2 บางท่านบอกว่าหน้าแปลงมันแคบ คือหน้าแปลงมันอยู่ที่ 10 เมตร แล้วก็ด้านข้างมันอยู่ที่ 20อะค่ะ แต่ว่ามันก็จะได้เนื้อที่ที่ 50 ตารางวาเนาะ บางท่านก็บอกว่ายังไม่ชอบทำเลอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็เลยมองว่าโอเค แต่ละท่านก็จะมีโจทย์ที่ไม่เหมือนกันลูกค้าแต่ละคนในการที่จะทำบ้านนะคะก็เข้าใจความต้องการของลูกค้า แต่ถามว่าเราจะไปหาที่ดินแบบนี้ใน ที่เป็นต้นซอยเลย เราก็ทำให้ไม่ได้ หรือเราจะไปทำขยายให้หน้าแปลงมันกว้างมากกว่านี้ เราก็ทำให้ไม่ได้ เราก็เลยโอเคไม่เป็นไร ที่ดินก็ยังอยู่ของเขาเหมือนเดิม รอจนกว่าว่าจะมีเนื้อคู่เข้าไปเจอแล้วก็ชอบเขาอะค่ะ ถึงจะสามารถที่จะตกลงราคาได้นะคะ เพราะว่าราคา 690,000 เป็นราคาตั้งต้นเนาะ ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะต่อรองยังไง แล้วยังมีอีกแปลงหนึ่งนะคะใกล้ถนนหลักมากเข้าไปหน่อยก็คือที่อยู่ตรงประชุมมิตร 8 อันนั้น 60 ตารางวา หน้ากว้างอยู่ประมาณ 13 เมตร อันนั้นใกล้ถนนหลักนะคะ แต่ราคา 900,000 บางคนที่ลูกค้าติดต่อมาก็โอ้ราคาหนักเกินไปเขาไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นนี่แหละค่ะเป็นปัญหาที่คนสร้างบ้านเองอาจจะเจอ เช่น ราคาที่ดินอาจจะสูงเกินกว่างบ หรือที่ดินมันยังไม่ได้ตำแหน่งที่เราอยากได้ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่เป็นแบบ ถามว่าคนขายที่ดินตอบโจทย์ให้ได้ไหมบางทีก็ตอบโจทย์ให้ไม่ได้เนาะเพราะที่ดินเราไม่สามารถที่จะแบบว่า มาปรับแต่งให้มันได้แบบดั่งใจมันอยู่ที่ไหนเราก็จะได้ ตำแหน่งนั้นเพียงแต่จะมาปรับขนาดหน้าแปลงมันเท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คนสร้างที่ดินคนสร้างบ้านเองจะต้องเจอคือ เนี่ยเคยหลักๆเลยคือการหาที่ดินกับ สาธารณูปโภคนะคะที่ต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นมาเนาะยิ่งเราหาที่ดินช้าเท่าไหร่ใช้เวลาในการหาที่ดินมากเท่าไหร่ ต้นทุนของเราก็จะยิ่งมากขึ้นนะคะอย่าลืมในเรื่องของต้นทุนการเสียเวลาด้วยนะคะเพราะว่า พอเราได้ที่ดินแล้วเราได้สาธารณูปโภคเรารู้คำนวณค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคแล้วเสร็จแล้วจากนั้นมันก็จะมาขั้นสู่การมาสู่ขั้นตอนการออกแบบนะคะออกแบบบ้านคำนวณค่าวัสดุต่างๆนะคะสมมติกรณีเรามีเงินซื้อเองเรามีตังสำรองไว้สำหรับซื้อเอง การที่เราใช้เวลาในการขั้นตอนต่างๆมันช้าไปเรื่อยๆช้าไปเรื่อยๆสิ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นมาคืออะไรทราบไหมคะ ค่าวัสดุที่มันอาจจะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย แล้วก็ค่าแรงของช่างที่มันจะปรับเปลี่ยนออกไปแล้วก็ความไม่แน่นอนของราคาวัสดุความไม่แน่นอนของทีมช่างอีก ที่มันก็จะเพิ่ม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 ตามไปมันก็จะเป็นคอสเป็นต้นทุนที่มัน ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆซึ่งเราจะไปรู้อีกทีนึงก็คือตอนที่เราสร้างบ้านเสร็จเราจ่ายต้นทุนอะไรไปบ้างนะต้น นั่นแหละค่ะเราจะรู้สึกโอ้โหต้นทุนบานขึ้นมาเยอะเลยอะค่ะคือสร้างบ้านมันเหมือนแบบ บานตลอดเนาะถ้าเราสร้างเองค่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นนะคะ ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราจะต้องเจอเป็นแบบไหนนะคะก็อยากให้หลีกเลี่ยงหรืออยากให้แบบประนีประนอม ปัญหานั้นให้มันเหลือน้อยที่สุดนะคะอย่างปัญหาเรื่องสาธารณูปโภคอะค่ะก็ถ้าเกิดว่าทราบอยู่แล้วว่าจะต้องเจอเราก็ไปหาแปลงที่เราจะต้องทำสาธารณูปโภคที่น้อยหน่อยอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าถ้าราคาที่ดินมัน ไซส์ที่เราอยากได้ขนาดที่เราอยากได้มันอาจจะเกินงบไปเราก็ปรับขนาดลงมาหน่อยนึงไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูนะคะปรับที่ตัวเราง่ายที่สุดอะค่ะเราจะไปปรับสภาพแวดล้อมอย่างอื่นมันบางครั้งมันควบคุมไม่ได้สิ่งที่ควบคุมได้ง่ายที่สุดคือควบคุมตัวเราเองควบคุมความต้องการของเราควบคุมโจทย์ของเราจะปรับเปลี่ยนให้มันน้อยลงเพื่อให้เราสามารถได้สร้างบ้านได้เร็วขึ้นอย่างนั้นก็ลองดูนะคะเผื่อทำได้เนาะปัญหาแรกเรื่องสาธารณูปโภคกับการหาที่ดินปัญหาถัดมาก็คือเรื่องการเสียเวลานะคะอย่างเช่นเสียเวลาในการหาที่ดินเสียเวลาในการหาช่างเสียเวลาในการออกแบบบ้านเสียเวลาในการขั้นตอนการ ขออนุญาตก่อสร้างซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะถามว่าเราควบคุมระยะเวลาได้ไหมบางครั้งมันควบคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เราต้องเข้าใจว่า แบบบ้านบางครั้งเราคิดในหัวไว้แบบนี้แต่เวลาคนที่เขาออกแบบมาให้เราเนี่ยบางทีมันอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของเทคนิคทำให้ไม่ได้ดั่งใจเราก็ต้องปรับเปลี่ยนทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะมันคือต้นทุนเวลาที่เราต้องจ่ายออกไปตลอดตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมทดเวลาของเราอย่าลืมนับเวลาที่เราใช้ไปในแต่ละขั้นตอนนะคะว่าเราใช้เวลาในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ไปเท่าไหร่แล้วจากนั้นเวลาเราทำบ้านเสร็จนะคะเราค่อยเอาเวลาที่เราใช้ในแต่ละขั้นตอนนะคะมาลองคำนวณตีเป็นเงินดู ว่า จะเป็นเงินเท่าไหร่แล้วคุณจะรู้ว่าโอ้โห สุดท้ายแล้วอ่ะเราเสียเวลาไปกับเรื่องเหล่านี้เป็นเงินเท่าไหร่นะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ให้ตัวเงินที่แท้จริงแต่ว่าเราก็จะได้คำนวณคร่าวๆได้ว่าต้นทุนเวลาที่เราจ่ายออกไปให้กับบ้านของเรามันเป็นยังไงนะคะนี่คือเป็นปัญหาอันถัดมาที่จะต้องเจอสำหรับคนที่คิดจะสร้างบ้านเองนะคะแล้วปัญหาคลาสสิกเลยที่อาจจะต้องเจออีกก็คือเรื่องของช่างสร้างบ้านนะคะเพราะบางครั้งอาจจะทำได้ไม่ดั่งใจอาจจะกำหนดเวลาแล้วทำไม่ได้ดั่งเวลาที่กำหนดอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะการที่เราจะให้ได้ช่างมาได้สมบูรณ์ 100% นะคะบางทีเราก็ตอบแทนไม่ได้ว่ามันจะร้อยได้ไหม แต่สิ่งที่เราจะป้องกันได้คือเราจะต้องเข้าใจปัญหาที่จะเกิดขึ้นว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นที่เกิดจากผู้รับเหมาอะค่ะเราจะมีวิธีไหนที่จะแบบว่า ควบคุมหรือป้องกันให้ได้ดีที่สุดเช่นทำสัญญาให้รัดกุมดีไหมทำสัญญาเรื่องค่าปรับทำสัญญาเรื่องระยะเวลาทำสัญญาเรื่องการรับประกันคุณภาพของบ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของช่างในเมื่อเราจะรู้อยู่แล้วว่าปัญหาเราจะต้องเจอเราก็ไปควบคุมโดยการทำสัญญากับช่างให้รัดกุมไปหาทีมช่างที่ยอมรับเงื่อนไขเราได้หรือหาทีมช่างที่เรายอมรับเงื่อนไขของช่างได้ค่ะ คุยกันให้ตกลงกันให้ได้แล้วค่อยลงมือทำค่ะก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เรา สามารถที่จะขจัดปัญหาให้มันน้อยลงได้คงตอบไม่ได้ค่ะว่ามันจะปัญหามันจะหมดแต่บอกได้แค่ว่าให้มันน้อยลงให้เรารับรู้ว่าปัญหานี้มันจะเกิดขึ้นเราจะทำยังไงให้มันน้อยลงละกันนะคะนี่คือเรื่องของช่างที่จะมาทำนะคะปัญหาถัดมาเนาะแล้วก็อันถัดมาที่เป็นปัญหาอีกอันนึงก็คือเรื่องของการทำแล้วออกมาไม่ได้ดังใจไม่ได้ตามแบบอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาที่แบบอาจจะเป็นคนออกแบบหรือเปล่าหรือเป็นคนทำหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็ เราอาจจะต้องเข้าใจแล้วก็ต้องรับรู้แล้วก็ถ้ามันเกิดปัญหาแบบนั้นขึ้นมาค่ะเราจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรตัวเราเองจะต้องรู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคนไหนที่สร้างบ้านเองอ่ะจะเป็นอะไรที่ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยถามว่ายากไหมก็ยากถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะเพราะเราถ้าเราศึกษาขั้นตอนดีๆแล้วเรา คือศึกษาขั้นตอนให้ดี รู้ว่าจะเกิดอะไรแล้วป้องกันให้ทุกขั้นตอนให้ได้อะค่ะคือป้องกันในที่นี้ก็คือกรณีที่มันจะเกิดเราจะป้องกันอย่างไรหรือกรณีที่เราป้องกันแล้วมันเกิดขึ้นเราจะแก้ด้วยวิธีไหนอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราเองเพราะว่าบ้านที่สร้างตรงนั้นก็คือเป็นบ้านที่เราต้องอยู่อาศัยถูกไหมคะเราอยู่อาศัยเราแก้ปัญหาเองเรารู้ทุกขั้นตอนเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นคนเดียวที่จะ รู้วิธีที่แก้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นทั้งหมดด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นนะคะอย่างวันนี้ที่หนูมาเล่าให้ฟังอะค่ะก็คืออยากให้ลูกค้าหลายๆคนที่กำลังหาที่ดินสร้างบ้านอยู่นะคะอยากให้ทราบ ว่าปัญหาอะไรบ้างที่เราจะต้องเจอในการที่เราจะสร้างบ้านเองหรือในการที่เวลาที่เราไปหาที่ดินด้วยก็แล้วแต่ค่ะตั้งแต่การหาที่ดินเชื่อได้เลยค่ะว่าไม่มี น้อยมากที่ลูกค้าจะเจอแบบที่ดินถูกใจจริงๆแป๊บเดียวได้เลยคือไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะมีแต่เพียงแต่ว่าโอกาสที่จะเจอแบบนั้นก็อาจจะ ต้องโชคดีบ้างหรือต้องแบบเป็นดวงสมพงษ์กับที่ดินแปลงนั้นจริงๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะเจอเนาะหรือบางทีเป็นจังหวะเป็นโอกาสที่เหมาะเจาะพอดีที่เราได้ไปเจออย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะไม่ใช่ไม่มีแต่เพียงแต่ว่าจะเกิดโอกาสแบบนั้นมากน้อยแค่ไหนกับเราเท่านั้นเองเนาะเพราะอย่างในที่ดินในเขตบ้านฉางอะค่ะต้องเรียนตามตรงว่า ที่ดินขนาดเล็กๆที่จะทำบ้านอย่าง50ตารางวา60ตารางวาหรือไม่เกิน100อย่างเงี้ยค่ะมันไม่ค่อยมีตัวเลือกให้เราเลือกมากนัก และก็มันไม่มีการเปรียบเทียบให้เราได้มากนักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะทางที่ดี เราถ้าเรามัวแต่ไปทำตามโจทย์ที่เราตั้งอ่ะเราจะเสียเวลามากจะใช้ต้นทุนในเรื่องของเวลามากสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเราปรับที่สเปคตัวเราเช่น100ไม่ได้เอา80ได้ไหมหรือ80ไม่ได้มันมีไซส์120เอาได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่อยู่ในงบอย่างเงี้ยก็ลองปรับดูอาจจะจากเบนซ้ายก็มาเบนขวาหรือจากเบนขวาก็มาซ้ายแต่เบนลงนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็ลองปรับดูนะคะสุดท้ายแล้วก็เชื่อได้เลยว่า ไม่มีอะไรที่เราหาแล้วเราไม่เจออยู่ที่ว่าเราจะเจอช้าเจอเร็วแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะเจอในสิ่งที่เราอยากได้หรือไม่เท่านั้นเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้หลายๆท่านที่กำลังหาที่ดินปลูกบ้านนะคะขอให้เจอเนื้อคู่ไวๆแล้วก็ขอให้ได้ที่ดินอย่างที่ถูกใจนะคะอย่างสมมุติใครยัง ไม่ได้ที่ดินอยากจะ ลองมาดูที่ดินที่เรนูมีอยู่ในมือก็ติดต่อเรามาได้นะคะเพราะว่าที่ดินที่เรามีอยู่อะค่ะก็มีขนาด50 ตารางวาที่อยู่ซอยสิริสุขรีสอร์ทที่ใกล้กับหาดพลาแปลงนั้น 690,000 นะคะแล้วมี60 ตารางวาที่อยู่ตรงซอยประชุมมิตร8ค่ะอยู่ใกล้ถนนหลักมากๆเลยนะคะเข้าไปแค่ไม่ถึง50 เมตรนะคะแปลงนั้น60 ตารางวาราคาที่ 900,000 นะคะแล้วก็มีขนาด85 ตารางวาอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับร้านเดอะทัชมัสซานะคะที่อยู่ใกล้กับ ทางเข้าสนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์นะคะแต่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะตรงนั้น85 ตารางวาขายอยู่ที่ 1.5 ล้านนะคะก็ลองดูค่ะว่าชอบแปลงไหนหรือมีอีกอันนึงนะคะถ้าเกิดลูกค้าแบบไม่อยากจะหาที่ดินแล้วอยากจะได้มีบ้านพร้อมเลยเราก็มีอีกแปลงหนึ่ง82 ตารางวาที่แบบแปลงนี้คือมีบ้านพร้อมแล้วแล้วก็ทำเลติดถนนพยูนเลยนะคะด้านแปลงกว้างที่13 เมตรเลยมีบ้านพร้อม สามารถทำธุรกิจสามารถเข้าไปอยู่อาศัยได้เลยนะคะแปลงนั้นก็3.9 ล้านค่ะสามารถยื่นกู้แบงค์ได้เลยด้วยเช่นเดียวกันนะคะแปลงนั้นก็หรือว่าใครชอบขนาดใหญ่แปลงนี้นะคะอยู่ด้านหลังเรนูเองก็2 ไร่ 2 งาน 89 ตารางวาอยู่ติดกับพื้นที่สนามกอล์ฟอีเทิลสตาร์ค่ะราคาก็อยู่ที่23 ล้านนะคะแปลงนี้นะคะก็ใช้เป็นขนาดใหญ่แต่ว่าบรรยากาศดีคือได้เนี่ยค่ะโล่งๆแบบนี้แล้วก็ลมเย็นสบายแบบนี้เลยนะคะบรรยากาศคือให้เห็นอย่างแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าติดนิดเดียวคือถนนข้างหน้าเป็นสาธารณะแล้วนะคะแต่ยังเป็นถนนดินนะคะแต่ไม่ไกลค่ะจากถนนคอนกรีตเข้ามาก็แค่ระยะไม่ถึงกิโลค่ะก็เข้ามาถึงแปลงแล้วนะคะแต่ได้บรรยากาศแบบนี้ค่ะคุ้มค่าค่ะแปลงนี้เนาะก็ลองดูนะคะว่าชอบอันไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่า แปลงที่เรนูมีในมือแล้วเราไปดูแล้วเรารู้สึกยังไม่ใช่ก็ลองสอบถามอีกทีก็ได้ค่ะว่ามีแปลงอื่นแนะนำไหมเพราะเราจะมีไซส์160แล้วก็359อยู่ที่ในหมู่บ้านอิงทะเลค่ะซึ่งเป็นหมู่บ้าน ที่พักอาศัยแล้วก็รายล้อมไปด้วยที่พักอาศัยเช่นเดียวกันค่ะก็คือเราสามารถรู้ได้เลยว่าเพื่อนบ้านเราเป็นใครไม่ต้องกังวลนะคะตรงนั้นเป็นที่พักอาศัยก็จะมีความเงียบสงบตามสไตล์ของที่พักอาศัยเนาะไม่มีเสียงวุ่นวายเพราะในนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงเพราะฉะนั้นในนั้นก็จะเป็นบรรยากาศที่เป็นที่อาศัยจริงก็จะมี160 ตารางวาที่ราคา3 ล้าน359 ตารางวาที่ราคา4 ล้าน 3ค่ะก็ใครมีงบพอหรือว่าใครชอบขนาดใหญ่ก็ติดต่อเรามาได้เช่นเดียวกันค่ะ นะคะก็สำหรับวันนี้เรื่องที่เล่าในวันนี้ค่ะก็หลักๆก็จะมีปัญหาเรื่องการหาที่ดินนะคะปัญหาแรกคือการหาที่ดินปัญหาที่2เรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำสาธารณูปโภคที่ต้องเจอปัญหาที่3ที่จะต้องเจอแน่นอนคือระยะเวลาตั้งแต่การหาที่ดินการออกแบบการขออนุญาตสิ่งปลูกสร้างหรือการ การก่อสร้างด้วยก็แล้วแต่ก็จะมีระยะเวลาที่มันขยายออกไปที่มันไม่สามารถจะกำหนดเวลาได้เป๊ะๆอะค่ะเราต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยนะคะและสุดท้ายก็พอเราได้ออกมาเนี่ยสิ่งที่ต้องกังวลมากก็คือว่าเพื่อนบ้านข้างเคียงเนาะปัญหาว่าสมมติเราไปได้ที่ดินแบบ อยู่กลาง อาจจะกลางทุ่งนาเราไปเป็นบ้านหลังแรกที่เราสร้างอะค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะกังวลต่อจากนั้นหลังจากที่เราสร้างบ้านเสร็จก็คือเอ๊ะเพื่อนบ้านที่มาอยู่ใกล้เคียงเราจะเป็นใครจะเป็นบ้านเหมือนกันไหมหรือจะเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำใจให้ยอมรับให้ได้ว่าแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราไปอยู่แล้วเนาะก็แต่ว่าให้เผื่อใจเอาไว้ว่าสิ่งที่ต้องเจอเป็นอะไรบ้างเท่านั้นเองถ้าเรารับรู้ว่าเราเข้าใจอะค่ะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรเราก็จะอยู่บ้านหลังนั้นได้อย่างสบายใจนะคะก็หวังว่าเรื่องนี้ที่คุยกันในวันนี้ค่ะก็จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะในการที่จะเลือกที่ดินสร้างบ้านหรือในกรณีที่อยากจะสร้างบ้านเองค่ะ นะคะลองดูค่ะว่าสิ่งเหล่านี้เจอแน่นอนค่ะแต่ว่าถ้าไม่อยากจะเจอปัญหาเหล่านี้นะคะก็ไปที่บ้านจัดสรรได้เลย มีหลายๆหมู่บ้านไว้รองรับเราแล้วอยู่ที่ว่าเราจะชอบแปลงไหนงบประมาณเท่าไหร่นะคะเพราะไปที่บ้านจัดสรรคือเป็นบ้านสำเร็จรูปแล้วสร้างมาแล้วนะคะพร้อมให้เรายื่นกู้ได้เลยเราไม่ต้องเสียเวลารอด้วยนะคะบางทีมีคนยื่นกู้ให้เราด้วยใช่ไหมคะก็จะสบาย สบายไปหลายอย่างเลยละค่ะเนาะก็เรื่องนี้ก็สอนให้ทุกคนให้รู้ว่าอยู่ที่ความถนัดอยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านเลยค่ะอยากจะทำเองอยากจะมีส่วนร่วมกับสิ่งทุกสิ่งอย่างที่สร้างในบ้านก็โอเคก็หาที่ดินปลูกบ้านเองแต่ว่าก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยว่าต้องมีงบประมาณในมือดูด้วยจำนวนหนึ่งนะคะถ้าไม่มีงบประมาณหรือไม่มีต้นทุนเลยบางทีมันก็จะทำให้แบบ เราหงุดหงิดว่าทางนั้นก็ทำไม่ได้นี่ก็ทำไม่ได้ต้องรอเงินอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบต้องการความสบายต้องการความรวดเร็วก็เลือกที่หมู่บ้านจัดสรรเลยค่ะมีหลายราคาให้เลือกเลยค่ะในพื้นที่บ้านฉางตั้งแต่ล้านปลายๆไปจนถึง 7-8 ล้านก็มีหรือเป็น 10-20 ล้านก็มีนะคะก็เยอะค่ะขึ้นอยู่กับงบแล้วก็ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะคะก็นี่แหละค่ะหวังว่าวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในท่านที่เข้ามาฟังได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะแล้วไว้เรามาเจอกันในวันถัดๆไปในหัวข้ออื่นๆอีกทีนะคะก็อยากให้ทุกท่านได้มีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะเป็นที่ดินที่สามารถสร้างมูลค่าที่สามารถที่จะแบบสร้างมูลค่าในระยะ ไกลและไกลให้กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ